สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หญิงมด Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ อย่าลืม Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงมดนะคะ สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับอาจารย์หญิงมด Channel ค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูดวงชาวราศีสิงห์กันค่ะ ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน กับชีวิตในช่วงต้นเดือนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 ประจำเดือนธันวาคม 2564 เราจะมาดูกันค่ะว่าชีวิตในด้านต่างๆจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วมีอะไรที่เราต้องระวังบ้างนะคะ และต่อไปนี้อาจารย์ขอเป็นตัวแทนให้กับชาวราศีสิงห์ในการเลือกไพ่ในครั้งนี้นะคะ ในด้านของการงานนะคะสำหรับพนักงานทั่วไป เป็นช่วงที่จะมีงานเข้ามามากมาย เรียกว่าแทบจะทำทุกอย่างทุกหน้าที่เลย ดังนั้นช่วงนี้นะคะ ระวังการไม่เข้าไปลงมือจัดการควบคุมดูแลการทำงานด้วยตัวเอง และไม่มีความอ่อนน้อมเคารพต่อผู้ใหญ่ จะทำให้การทำงานในช่วงนี้เกิดปัญหาที่จะส่งผลให้การทำงานเสียหาย หรือเกิดเป็นความล้มเหลวได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้คุณก็ต้องดูแลเอาใจใส่การทำงานให้เต็มที่มากๆนะคะ อย่างใกล้ชิดที่จะเข้าไปลงมือจัดการ แล้วก็คอยตรวจสอบตรวจเช็คดูแลด้วยตัวเองจะดีที่สุดนะคะ รวมถึงการเข้าหาผู้ใหญ่ด้วยเพื่อปรึกษาขอคำแนะนำบ้างอะไรบ้างในช่วงนี้ ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอๆนะคะ จะทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยเมตตาแล้วก็คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณยิ่งขึ้น การทำงานในช่วงนี้เนี่ยก็จะสำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดีค่ะส่วนคนที่มีธุรกิจส่วนตัวนะคะ เป็นจังหวะที่ดีในการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งค่ะ ที่จะทำธุรกิจต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ อย่ามัวท้อแท้หรือว่าหมดหวังที่จะสู้ต่อไปนะคะ หากมีปัญหาในด้านของการทำธุรกิจเข้ามา ไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตาม คุณต้องตั้งสติให้ดีนะคะ เพื่อรับมือกับความกดดันต่างๆรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจในตอนนี้ หรือการแข่งขันที่สูงคุณต้องมุ่งมั่นค่ะ พยายามนะคะ ทำให้เต็มที่ ที่จะทุ่มเทให้กับธุรกิจที่คุณทำอยู่ และพยายามปรับตัวให้ทันจัดการแก้ไขไปตามสถานการณ์ และช่วงนี้ก็หลีกเลี่ยงการทำอะไรเสี่ยงๆนะคะ ที่มันจะส่งผลเสียต่อธุรกิจของคุณ แล้วคุณจะสามารถประคับประคองธุรกิจไปได้ในช่วงนี้นะ และอีกสิ่งหนึ่งอาจารย์เชื่อว่าการดูแลใส่ใจธุรกิจด้วยความรักนะคะ และตั้งใจให้กับธุรกิจของเราจะทำให้ธุรกิจในช่วงนี้สำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดีอย่างที่คุณตั้งใจไว้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่มีธุรกิจส่วนตัวด้วย ช่วงนี้ก็สู้ลุยให้เต็มที่นะคะ อย่าท้อค่ะต่อมานะคะในด้านของการเงินค่ะ ถึงจะมีความคล่องมือดีอยู่แต่รายได้ในช่วงนี้นะคะ ยังคงที่ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีรายรับเข้ามามากขึ้นในช่วงนี้นะทำให้ช่วงนี้เนี่ยตัวคุณเองเนี่ยจะต้องคอยดูแลแล้วก็ควบคุมการใช้จ่ายนะคะ เพื่อประคับประคองไม่ให้การเงินนั้นเกิดปัญหาให้ติดขัด การลดความต้องการของตัวเองนะคะ ให้ใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง จ่ายเท่าที่จำเป็น และไม่ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยนะคะ หรือว่าตามใจตัวเองจะเป็นแผนการที่ดีนะคะ ที่จะทำให้การเงินมั่นคงขึ้น และไม่มีปัญหาการเงินในช่วงนี้ค่ะ โชคลาภช่วงนี้เนี่ยสำหรับคุณยังไม่มีให้ลุ้นนะคะต่อมานะคะ มาดูความรักกันบ้างค่ะ สำหรับคนโสดหากมีความรักเข้ามาในช่วงนี้ ก็ยังไม่ใช่คนที่จะ คุณรู้สึกพอใจนะคะ หรือว่าจะใช่คนที่คุณรู้สึกถูกใจ เพราะปัญหาในเรื่องของความคิดเห็นที่อาจจะไม่ตรงกัน หรือคุณเองอาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจเกินไปก็ได้นะ จึงทำให้คุณรู้สึกว่าอะไรๆก็ดูจะขัดใจคุณไปซะหมด ความรักในช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่ยังต้องอยู่คนเดียวนะคะ ต่อไปก่อน และถึงหากมีเข้ามา ก็ยังเป็นความรักที่คุณเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวเข้าหากัน เพื่อประคับประคองนะคะ ไม่ให้ความรักเนี่ยมันมีปัญหา และต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ศึกษาดูใจกันไปนะคะ เพื่อดูความชัดเจนและความจริงใจที่จะมีให้กันอย่างเปิดเผยด้วยกันทั้งสองฝ่ายอย่างจริงจัง ก็จะทำให้คุณเจอความรักที่ดีได้ ที่จะส่งผลดีต่อคุณในอนาคตได้ในช่วงนี้นะคะส่วนคนมีคู่หรือว่ามีแฟนแล้วนะคะ คนรักจะคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนดี ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ก็จะมีการช่วยเหลือกันดีนะคะ ในช่วงนี้ และหากเกิดปัญหาขึ้นในช่วงนี้ การจัดการแก้ไขปัญหา ด้วยการหันหน้าเปิดใจพูดคุยกับคนรักอย่างเปิดเผย ที่จะไม่มีการปกปิดหรือว่ามีความลับต่อคนรัก หลีกเลี่ยงด้วยนะคะ ที่จะพูดจาด้วยอารมณ์ จะส่งผลที่ดีนะคะ กับความรักในช่วงนี้แล้วก็อนาคต ซึ่งจะนำมาซึ่งความสุขแล้วก็ความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วความรักของคนมีคู่หรือมีแฟนแล้วช่วงนี้ความรักดีนะคะต่อมานะคะในด้านของสุขภาพค่ะ ระวังในเรื่องของการปวดเมื่อยของเส้นเอ็นหรือว่ากระดูกนะคะ จากการอยู่ในอิริยาบถเดิมที่นานเกินไปหรือว่าทำกิจกรรมที่อยู่กับที่นานเกินไป และปัญหาในเรื่องของปอด ระบบการเดินหายใจด้วย ช่วงนี้จึงไม่อยากให้ละเลยหรือว่าประมาทนะคะ ที่จะดูแลสุขภาพตัวเองให้มากขึ้นเป็นพิเศษ หากรู้สึกไม่ดีกับสุขภาพร่างกายของตัวเองเนี่ยก็ควรไปหาหมอเพื่อตรวจเช็คจะดีที่สุดนะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามชมกันมาตลอด ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้มาตรวจเช็คดวงชะตากันในทุกๆเดือนกับอาจารย์มดค่ะ เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการวางแผนชีวิตนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ